สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ คนฉีดแอสตราแล้วเช็คด่วน ตรวจสอบแล้วหลังว่อน พบธาตุเหล็กและโครเมียมในแอสตร้าเซเนกา กรณีที่ได้มีการแชร์ข้อความทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ถึงวัคซีนโควิด-19 ว่ามีการพบธาตุเหล็กกับโครเมียมในวัคซีนแอสตร้าเซเนกานั้น จากการตรวจสอบของสถาบันชีววัตถุกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ชี้แจงว่าไม่พบรายงานใดในต่างประเทศว่าวัคซีนแอสตร้าเซเนกาพบแร่ธาตุดังกล่าว ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.3.dmsc.moph.go.th หรือเบอร์โทรศัพท์ 02 951 0000 สรุปยังไม่พบรายงานในต่างประเทศว่าวัคซีนแอสตร้าเซเนกาพบแร่ธาตุที่กล่าวมา หน่วยงานที่ตรวจสอบกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ